โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับสองหนุ่มสุด love ที่ฝรั่งเศสดินแดนในฝันมาถึงแล้ว กรีนนัทและทาบิ Trendy Snack ชวนคุณร่วมลุ้นควงสองหนุ่มสองสไตล์คชานนทนันหล่อน่ารักเสียงกระชากใจ เต๋าเศรษฐพงศ์หล่อใสอารมณ์ดี ดื่มด่ำกับวิวสวยและมนต์เสน่ห์แห่งความโรแมนติกของนครปารีสหนึ่งในสิบเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกปี สองพันสิบสี่ มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจำนวน สอง รางวัล พร้อมรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล แฟนมิตรกับคชา สิบ รางวัล แฟนมิตรกับเต๋า สิบ รางวัล หมอนคู่ซี หนึ่งร้อย รางวัล เพียงเขียนชื่อที่อยู่อายุเบอร์โทรศัพท์แนบซองเปล่ากรีนนัททาบิส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนฝคลองเตยกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ หรือคุณ รีบส่งมาลุ้นด้วยกัน โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่มีบ่อยๆ อย่าช้า หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น